สวัสดีครับ มาพบกันกับกินแดกแหกกฎนะครับ วันนี้อ่าเป็นวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ วันเสาร์ที่สิบเนาะสิบเมษา ใกล้จะหยุดกันละใครๆก็กลับบ้านกันเนาะ ก็ผมจะมาทำอ่าเมนู บ้านๆเลย ที่บ้านภาคเหนือทุกคนเปิ้ลก็เคยกินเคยทำกัน แต่ผมจะทำแบบ เป็นทะเลนะครับ ที่จะทำคืออ่า น้ำพริกอ่อง น้ำพริกอ่อง ส่วนมากก็จะใส่พวกหมูกันเนาะแต่ผมจะใส่พวกทะเล จะใส่ทะเลลงไป แล้วก็ เอามาดูรสชาติกันว่ามันจะเปลี่ยนไปเยอะกว่าแล้วบ่ามันจะเป็นอย่างไร แต่ผมคิดว่ามัน จะใส่พวกป่าเยอะเยอะหน่อยเพื่อที่จะให้มันแบบ มันน่าจะนัวขึ้นนะครับ มันน่าจะนัวมันน่าจะแบบ กลมกล่อมขึ้นนะครับผมคิดว่านะผมในความคิดนะคือยังไม่เคยทำเลย มันเป็นมันเป็นความคิดเนาะความคิดที่แบบพูดขึ้นมาในหัวว่าทำไมเราไปลองเป็นพวกทะเลเป็นพวกอันนี้ดู แล้วก็ จะลองทำดู วัตถุดิบก็จะเป็นมีพวกนี้ครับ มีพริกนะครับ หอมขาวหอมแดงนะครับ มีกะปิ ถั่วเน่า แล้วก็หลักๆก็คือส่วนผสมที่ที่นี่ก็คือ มะเขือส้มมะเขือส้มก็คือมะเขือเทศเนาะ ถ้าคุณ หลักๆก็คือเนี่ยพวกเนี้ย ก็บะหมี่อย่างนักเดี๋ยวเขาจะโคกเขาจะโคกรวมกัน อ่ะที่สำคัญก็คือจะขึ้นข้อนักก็ต้อง รับรองข้อนักละเอียดแน่นอนครับเดี๋ยวฝากติดตามครับเดี๋ยวไปดูกันครับ อ่าผมจะใส่ ปลาเป็นปลาดอลลี่ปลาดอลลี่นะครับแล้วก็มีแซลมอนมีท้องแซลมอนนิดหน่อยเพื่อให้มันติดมัน แล้วก็มีกุ้งนะครับมีกุ้ง แต่ผมคิดว่ามันกลัวมันจะคาวอะครับ กลัวมันจะคาวก็เลยว่าจะต้องเอาไปลวก ไปลวกให้กำ ลวกเสร็จปุ๊บ ไอ้ที่มันเหลือ อืม ลวกเหลือห่อซอยปาก เนี่ยลวกเลย ลวกกำเดียวนะครับ ต้องลวกมือเดียวเพราะมันต้องเอาไปผัดอยู่ดี อืม ลวกไป ผมกลัวมันคาวไปไหน กลัวมันคาว ใส่กำเดียวปิดแก๊สเลย ครับ ใส่น้ำมันลงไปเลย น้ำมันลงไป เราจะคั่วพริกก่อนเนาะ คั่วพริก โอ้กินน้ำเลย เอาหอมเจียวลงไป หอมเจียว คั่วพริก มันจะน้อยไปหน่อย น้อยแล้ว คั่วพริกเรื่อยๆเอาจนแก๊สแว่ครับ ส้มครับ เอาเอาความรู้สึกเขาว่าถ้าเอาแก๊สอ่ะ แสดงว่าพริกมันเริ่มแบบหอมอะแตกตัวน้ำมันทุกอย่างมันแตกตัวครับ อันนี้ความคิดผมนะครับไม่ใช่แบบ อ่าใส่มะเขือส้มไป ส้ม นี่เห็นไหม แก๊สเนี่ยถ้าแก๊สนี่ล้ำแน่นอน คนไทยกันยังแก๊สนะเอา ใส่ลงไป อ่า เดี๋ยวจะผมแบบ ผมชอบแบบ แบบ เออมันมีแบบอันนี้หน่อยอ่ะมีเนื้อหน่อยอ่ะ ผมชอบเละ ครับคั่วไปสักพักนะครับให้มันให้ให้ ให้ อ่ามะเขือส้มหรือมะเขือเทศเนาะ ให้มันเละไปหน่อย ให้มันเข้าแล้วเราจะใส่พวกนี่ลงไป เอ๊ทะเลทะเล ปลาแซลมอนมีกุ้ง กุ้งนี่เราแบบให้มันเน้นแบบมีต้นหอม texture นี่ ปลานี่มันเละๆไปเลย ผัดไปเรื่อยๆ น้ำพริกอ่องทะเลนี่ ปลานี่ก็เหลวได้เลยครับ ไปกุ้งออกมาครับไปกลับ ครับคั่วมันจนหอมเนาะปลาก็เริ่มเละละมันจะเริ่มเละครับ โอเคได้ที่นะครับ เราจะใส่ เราจะใส่กัน น้ำล้างครกไป น้ำพริกที่อยู่ในครกอ่า ใส่ไป รสตามใจชอบครับ อันนี้เป็นน้ำตาลเนอะ น้ำตาล อันนี้เป็น อ่า ใส่ไปผง เจ้าคั่วเนาะ ซีขาวนิดหน่อย เออ ผมเป็นคนไม่ชอบมักแบบมักกิน ว้าหน้าตาเอาใช้ได้นะ ราดข้าวสวยร้อนๆนะครับ ข้าวสวยร้อนๆจิ้มมาก่อน บักเกยบักเกยบักเกยทำสักเตื้อ เกิดไงมานี่ มาบอก มาบอกเตื้อ มาบอกเตื้ออีกเตื้ออ่ะ โอเคครับเดี๋ยวรอให้มันเห็นสักพักแล้วเดี๋ยวเราไป ที่ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ นี่ เต็มตู้คุณเพื่อนผมชื่อแทนนะครับขอบคุณผู้สนับสนุน เดี๋ยวไปติดตามครับเดี๋ยวไปติดครับเรียบร้อยครับ น้ำพริกอ่องทะเลอ่ามาดูหน้าตา หน้าตาก็จะประมาณนี้ จะมีปลาดอลลี่มีแซลมอนเนาะ ผมว่าผม บอกว่าถูก ถ้าเป็นคนเมืองก็คือนี่ อันดับแรกผักกาดดอง กาดดองกับกุ้งเนื้อเน้นๆ รสชาติคือน้ำพริกอ่อง แต่เขาได้เป็นของอย่าง texture texture อืม อืม มัน น้ำเกลือ เขาเป็นคนรุ่นใหม่ แม่มันอย่างเงี้ย ใส่พวกหมูเนาะใส่หมู ใส่หมูอย่างเดียว กินหมูไม่ได้ดิ แล้วก็ลาบละเอียดหมด นี่อย่างเลือก ใส่ต้อง แซลมอนจะมีความมันนิดหน่อย มันคือน้ำพริกอ่องนั่นแหละครับ แต่ว่ารสชาติที่เขากินอะอาหารทะเลเนี่ย มันช่วยให้เขาแบบ กินได้ลามขึ้น กินได้แบบ มีความสุขขึ้น เปิดเขาเปิดโลกพยายามเปิดโลกทัศน์ ที่กว้างขึ้นนะครับ เปิดโลกทัศน์ที่ใหม่ขึ้นลองเปลี่ยนดู บอกว่าอย่างกระจ่างเปลี่ยนแบบซ้ำๆเดิมโดยใจหมูมาตลอดพอเราเปลี่ยนเป็นทะเลห้อง เปลี่ยนเป็นกุ้งเปลี่ยนเป็นปลา ผมว่ามันก็ผิดมันก็ผิดหรอก เมื่อก่อนเขาใช้ โทรศัพท์ เขาโทรตู้อยู่ บัดเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการมันเปลี่ยนไป จากโทรตู้ได้ยินแค่เสียง เดี๋ยวนี้เห็นหน้ากัน ก็เติงหาแม่ ก็เติงหาแม่เนื่อแม่อยู่เชียงรายก็เติงหา เอาโทรหา วิดีโอคอลกัน วิดีโอคอลกันเห็นหน้ากัน มันก็หายคิดถึงแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันโควิดโรคระบาดโควิด วันนี้เป็นวันที่สิบ เมษา โควิดของเชียงใหม่อ่ะแต่ว่ามันร้อยสี่สิบแปดอ่ะ วันนี้เพิ่มมาแหมร้อยวันนี้เพิ่มมายอดเพิ่มมาแหมร้อยแปดสิบหก ยอดสะสมที่ผมดูตะกี้ใน ในเพจของเชียงใหม่ ไปเกือบสี่ร้อยคนแล้วครับ ฝากมันก็เป็นบันทึก เอาเป็นบันทึกไว้เป็นแบบ วันแน่เนาะเกิดเฮาเฮา เฮาเป็นเท่ามาละเฮาก็จะพลิกมาดูว่าสิ่งที่เฮาอู้สิ่งที่เฮาทำเนี่ยโอ้แต่ก่อนเล่าให้คนรุ่นหลังรุ่นหลังได้ลูกเขาได้ดูว่า มันเป็นอย่างไรว่าโอ้โควิดแต่ก่อนมันเป็นอย่างไรนะวันที่นี้เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน เนาะแต่ผมว่าเอาอู้เรื่องอาหาร แล้วก็เนาะ แม่ เขากินน้ำพริกอ่ะเขากุ้ยอ่ะมีน้อยเดียวกุ้ยไปท่อ กินปมหานะ มันก็เขือส้ม เดี๋ยวเขาทำงาน ทำงาน เป็นพ่อคนเป็นแม่คน พอหาเลี้ยงได้มีกำลังซื้อ พอซื้อ ผมซื้อกล่องแป้ง ซื้อปลาแซลมอนท้องปลาแซลมอนเนี่ย แพ็คร้อยสาวเนาะ แล้วก็กุ้งหา ร้อยยี่สิบ สองร้อยปลาย กุ้งนี่ผมก็เอาหัวมาทอดกรอบท้องปลาแซลมอน เออปลาดอลลี่แปดสิบบาทเนาะ ยังใช้ได้นักอยู่ยังมีลวกกิน ลวกกินจิ้มจิ้มเอามาจิ้มมากับได้กินลูกก็ได้กิน พร้อม อืม อืม เอาเถอะ ผมเพื่อน เพื่อนๆอ่ะ เอาไปลองดู ใครที่ชอบทำกับข้าวครับ เปลี่ยนจากหมูเป็นอย่างอื่น ลองดูครับเป็นปลาอาจจะจะปลาทูก็ได้ เป็นกุ้งเป็นหอยเป็นอย่างไรมันเป็นความชอบส่วนส่วนตัวจะหอยได้มันแบบพิษเลยคือสูตรน้ำพริกอะคือสูตรน้ำพริกดั้งเดิมและโบราณอยู่แล้ว ของไอ้ป้ออีแม่ ผมก็ถามแม่นะว่าสูตรน้ำพริกมันคืออย่างง่ายอย่างไรผมก็บอกเคยเนี้ยน้ำพริกอ่องมันเคยเนี้ย ก็เลยมาทำดู แต่ว่าผมว่าอันเนี้ย ประกาศดองมากขนาด อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์โดย ฝากติดตามด้วยครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย ผมก็ ช่วงนี้ ก็งานก็บ่ค่อยเยอะก็เลยจะ ยิ่งเจอโควิดแหม ก็เลยมาทำคลิป ช่วยเป็นกำลังใจโดยฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเนาะ ฝากบอกไปเออ ล้ำบ่ล้ำมาว่ากันผมฮือ ทุกคนเอาไปพิสูจน์เองว่าสิ่งที่ผมทำอ่ะมันล้ำจริงหรือเปล่า มันเหมือนที่ผมอู้หรือเปล่าผมไม่ได้โม้ ผมไม่ได้โม้สิ่งที่ผมทำคือเป็น มันคิดออกมาจากในหัวว่ามันต้องเป็นอย่างนี้มันต้องเป็นอย่างนี้ คิดว่ามันคงจะล้ำ คิดออกมาจากตัวเองมันเป็นการเริ่มต้น ในการทำคลิป ใน YouTube ใน เพจเนาะ ยังไงก็ ฝากไปตัวนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตาม คอมเมนต์ได้ ติชมได้ครับผมบอกว่า อู้มาเลย ผมจะได้พัฒนาต่อไป ผมก็บ่เคยทำเป็นคนที่บอกค่อยอู้ แต่มาลองทำมาลองคุยแล้วเอ่อ มันม่วนดีครับโลกโซเชียลเนาะ โลกโซเชียลเรื่องโลก ในการที่แบบเราทำกินเราไปเจออย่างที่มันดีที่มันอร่อยเราก็มาบอกพี่น้องนะครับ อย่างได้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ มื้อนี้ถือว่า สุดยอดครับผม